สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ Papha289 นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆ มาให้ทุกท่านได้รับไปไว้ใช้เก็บสะสมไว้เป็นของฝากของที่ระลึกนะคะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าสวยๆ ก่อนใครนะคะ วันนี้เป็นผ้าลายโบราณนะคะ ผ้าที่คุณแม่หรือน้องสาวทอนะคะ มาชมผ้าผืนแรกค่ะ คุณแม่วัย 80 กว่านะคะ ท่านมัดเอง ย้อมเอง ทอเองนะคะ ลูกสาวไปขายนะคะ แต่อีกคนหนึ่ง อีกสองคนนะคะ ก็อีกคนหนึ่งทำเฉพาะยามว่างนะ อีกคนหนึ่งก็ทำมากกว่านะคะ แต่หลังเสร็จหน้านานะคะ ก็ส่วนทางคนขายนะคะ ขายอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ทำคลิปไปนะคะ มาชมผ้าผืนแรกนะคะ ลายตะขอโบราณนะคะ ลายเป็นผ้าสามตะกอลายตะขอโบราณค่ะ ท้องผ้าออกน้ำตาลเข้มออกดำนะคะ ผืนนี้น้ำตาลเข้มค่ะ เม็ดมะขามนะคะ ออกเข้มๆ นะคะ ลายตะขอโบราณนะคะ เป็นลายที่คุณแม่มัดนะคะ มัดย้อมเองนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 2,000 บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ที่บ้านจะทอผ้าส่วนใหญ่ช่วงนี้นะคะ จะมัดลายโบราณนะคะ ไม่ค่อยมัดหมี่ลายธรรมดานะคะ เนื่องจากว่าคุณแม่เป็นคนมัดนะคะ อยากให้ท่านอนุรักษ์ลายโบราณไว้ด้วยนะคะ แต่ก่อนท่านจะมัดได้เยอะมากนะคะ แต่ตอนนี้คืออยากให้มัดลายโบราณ เพราะเรากำลังออกแบบลายใหม่ผสมลายโบราณเข้าด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังออกแบบมาใหม่นะคะ เพิ่งได้ผืนแรกแล้วก็กำลังขึ้นทะเบียนก็คือลายโพลเปรขนองกับลายกลเอสหรือลูกออสนะคะ เอามาเป็นหนึ่งลายนะคะ ได้ลายใหม่นะคะ พยายามผสมลายโดย 2ลายหรือ3ลายขึ้นไปนะคะ ไม่ใช่น้ำไหลนะคะคำว่าน้ำไหลคือเหมือนเอาแต่ละลายมา ผสมกัน แค่ให้หมดไหมนะคะ แต่ ลายที่เราออกแบบเป็นลายที่ มัดสองลายนะคะ แล้วเอามาทอรวมกันนะคะ เป็นลายใหม่หนึ่งลายนะคะ เป็นการพัฒนาลายนะคะ ผืนนี้นะคะ ผืนต่อไปนะคะ ผืนนี้น้องสาวทอนะคะ เป็นลายตะขอ โบราณนะคะ แต่ผืนนี้ โทนผ้าจะออกเม็ดมะขามนะคะ ออกเม็ดมะขามแบบนี้นะคะท้องผ้าค่ะ มีหน้านางนะคะ ผืนนี้มีหน้านางค่ะ สามตะโกนะคะ ลายโบราณมีหน้านางนะคะผืนนี้ ผืนนี้น้องสาวทอนะคะ ผืนนี้น้องสาวทอเองมัดเองนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นไหมบ้านนิดหนึ่งนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนนี้ 2,300 บาทนะคะ ราคาเบาๆค่ะ 2,300 บาท ได้หน้านางไปด้วยนะคะ แบบนี้ นะคะ ผืนนี้คือสั่งให้น้องสาวทอนะคะ ว่าอยากได้ลายโบราณที่มีหน้านางนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 2,300 บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะผืนต่อไปค่ะ อีกผืนหนึ่งนะคะสามตะโกนะคะ ลายตะขอโบราณนะคะ ผืนนี้มีหน้านางอีกผืนหนึ่งนะคะ หน้านางแบบนี้ค่ะ มาคู่กันนะคะ การทอลายโบราณส่วนใหญ่นะคะ คือมัดลายแล้วก็ทอ มัดลายหนึ่งครั้งนะคะ ทอได้ประมาณ2ผืนนะคะ บางลายอาจจะได้3ผืนนะคะ เพราะว่า ทอสลับกับไหมคั่วผังกระรอกด้วยนะคะ ก็เลยได้หลายผืนหน่อย ถ้าใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 2,300 บาทค่ะ ราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ที่บ้านนะคะเป็นครอบครัวทอผ้านะคะ จริงๆทาง ตัวเองก็ มัดเอง ได้ทอเองได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำนะคะเท่าไหร่ แต่บางทีก็ช่วยคุณแม่ฟอกบ้างอะไรบ้างนะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ลายตะขอโบราณ ผืนนี้ไม่มีหน้านางนะคะ มาคู่กันค่ะ ผืนนี้ไม่มีหน้านางนะคะ ลายตะขอโบราณ รู้สึกจะมัดครั้งเดียวนะคะ ได้สามผืนนะคะ ทอได้สามผืน ทอได้สามผืนแบบนี้นะคะ เพราะว่า เป็นมีการทอ สลับกับ แบบนี้นะคะ มีไหมคั่นแล้วก็ไหมควบด้วยนะคะทำให้ได้เยอะนะคะ มีมัดหมี่ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนนี้นะคะ 2,000 บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้ไม่มีหน้านางค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปนะคะ สามตะกอนะคะ ลายดอกพิกุลนะคะ ผืนนี้คุณแม่มัดเองทอเองนะคะ ลายดอกพิกุล แบบนี้นะคะ ดอกพิกุลแบบนี้ค่ะ พิกุลนะคะ มีทั้งขาวทั้งแดงนะคะ มัดขาวเริ่มต้นแล้วก็มีแดงด้วยนะคะ ย้อมผืนนี้ย้อม มัดย้อมมัดย้อมนะคะ ไปเรื่อยๆเก็บสีเก็บลายไปเรื่อยๆนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ 2,000 บาทค่ะ ผืนนี้ ฝีมือคุณแม่ค่ะ ท่านใดอยากเก็บภาพฝีมือคุณแม่นะคะ รีบเก็บไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ท่านพักแล้วค่ะ เพราะตอนนี้เริ่มจะ ให้ท่านพักแล้วนะคะ ให้ท่าน คือท่านอยากทำก็คือให้มัดแล้ว ไม่ได้ให้ทอแล้วนะคะ เพราะตอนนี้จะให้ท่านหยุดทอแล้วคือท่านเหนื่อยมามากแล้วนะคะ แต่ว่าก็ให้มัดเพื่อออกกำลังกายนะคะ ถ้าท่านอยากทำเพราะท่านอยู่เฉยไม่เป็นนะคะ ก็พยายามให้ท่านพักให้มากที่สุดนะคะ แต่พยายามยากมาก ห้ามไม่ค่อยฟังนะคะ ท่านบอกว่า อยู่เฉยไม่ได้ ไม่งั้นเหมือนไม่ได้ออกกำลังกาย และทำให้ท่านเพลียมากกว่าเดิม ก็เลยแล้วแต่ท่าน อยากมัดก็มัด แต่ตอนนี้ก็คือ กี่ของน้องนะคะ เครือหมด ก็เลยให้มาทอเครือที่คุณแม่ทออยู่นะคะ ก็คือให้เหมือนว่าให้ท่านหยุดทอไปเลย แต่ให้ท่านตอนนี้ท่านกำลังเริ่มมัดนะคะ ท่านกำลังเริ่มมัดโฮลเปรขนอง แล้วก็จะมัด ลายลูกออสเพื่อมาผสมให้เกิดลายใหม่นะคะกำลัง จะทอเก็บลายใหม่เพราะมีหลายท่านอยากได้นะคะ ตอนนี้มีจองไปแล้วสองสามผืนนะคะ ก็เลยจะให้ทอแบบนั้นแทนนะคะ เป็นลายใหม่ที่ยังไม่มีใครมีนะคะ ยังไม่มีใครเล่นลายแบบนี้นะคะ เป็นการพัฒนาลาย เพราะว่าเราเข้าใจว่าผ้าไหมสุรินทร์ถ้ามีหนึ่งลาย บางท่านเก็บลายละผืนอะไรอย่างนี้ค่ะ แบบลูกค้าที่ตลาดอะไรอย่างนี้ มีลายใหม่ๆ มาบ้างไหม เพราะว่าถ้ามีแต่ลายเดิมๆ คือลูกค้าอาจจะหยุดเก็บไปนะคะ แต่ถ้ามีพัฒนาลายใหม่มาเรื่อยๆ ก็เก็บลายละผืนอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลยพัฒนาลายเป็นลายของเราเองออกมานะคะ แต่ว่าไม่ใช่พัฒนา ไม่ใช่ออกแบบมาใหม่นะคะ แค่เอาลายเก่ามาผสมให้เกิดลายใหม่เท่านั้นเองนะคะ แต่ถามว่าเคยมีไหมที่ออกแบบเองเลย เคยมีค่ะ มัดได้ผืนเดียว <laughs> แล้วก็เลิกมัดเลยค่ะ ทำยากมาก เพราะว่ามองว่ามันยังไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้พัฒนาอีกนะคะ ก็เลยพอแค่นั้นก่อนนะคะ แล้วก็เอามาตัดเป็นผ้านุ่งของตัวเองนะคะ มาดูลายดอกพิกุลอีกผืนหนึ่งนะคะ อันนี้คือสองผืนนะคะ เป็นสามตะกอนะคะ ฝีมือคุณแม่อีกผืนค่ะ สามตะกอฝีมือคุณแม่นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 2,000 บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ท่านใดอยากเก็บผ้าฝีมือคุณแม่นะคะ ตอนนี้มีไม่เยอะแล้วค่ะ มีไม่กี่ผืนแล้วนะคะ ที่คุณแม่ทอเองนะคะ แต่คุณแม่ยังมัดลายให้อยู่นะคะ สนใจทักมานะคะ ท่านใดสนใจผ้าไหมฝีมือคุณแม่ ฝีมือน้องๆ ฝีมือคนในครอบครัวนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆ ก่อนใครนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ